อ๋อก็เร็วๆนี้ฟุตซี่เพิ่งมารีวิวใช่ไหมครับ ก็ยังจัดเวียดนามอยู่ใน watch list อยู่เลย แล้วก็ตอนแรกเขาบอกเขาจะอัปเกรดเดือน Sep ตอนนี้ก็กลายเป็นวันที่ 7 October แล้วจะ มาดูอีกที เรื่องหลักๆ 2 เรื่องที่ยังติดอยู่ก็คือ settlement cycle เพราะเวียดนามเนี่ยรู้สึกยังจะใช้ T บวก3อยู่เลยในขณะที่ standard เนี่ยมันต้อง T บวก1หรือ T บวก2นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ต้นทุนของ transaction ถ้าเกิดการซื้อขายไม่สำเร็จตัวเนี้ยก็คือยังไม่มีกฎระเบียบชัดเจนว่านักลงทุนเนี่ยจะต้องมีชำระอะไรยังไง ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีการซื้อขายถูกไหมครับ แล้วเกิดระบบมันล่มเนี่ย มันจะต้องมีการพูดชัดเจนแล้วว่า มีการรับผิดชอบกันยังไง ของเวียดนามเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเนี่ยวัน ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน KPI ของMinistry of Finance ที่ให้กับตลาดหลักทรัพย์เวียดนามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาก็ต้องแก้ตามแก้ให้ได้เพราะเป็น KPI อะครับ แล้วระบบ KRX เนี่ยที่ ระบบ trading ตัวใหม่เนี่ยจะ on launch ออนไลน์วันที่เม 5นะครับ เพราะฉะนั้นระบบใหม่สิ่งเหล่านี้จะช่วยไปแก้ปัญหาเรื่องที่ยังติดอีก 2 เรื่อง เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่ดีครับว่าน่าจะ October 7 งวดต่อไปก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
อืมครับอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกที่อาจจะทำให้ตลาดเวียดนามที่ตอนนี้เจอมรสุมอยู่อาจจะกลับขึ้นมา ได้มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์นิเวศหรือเขา price in เข้าไปแล้วครับ
จริงๆผมว่าความสนใจหุ้นของคนเวียดนามยังสูงมากนะผมดู volume มันเนี่ยนะโห
อืม
บางวันนี่50,000 ล้านแล้วนะไอ้วันที่แรงๆอ่ะลงมาแรงๆแต่วันขึ้นวันนี้น้อยลงไปหรือถ้า
อืม
ถึง30,000ป่ะไม่รู้เหตุผลเพราะว่าเขาไม่ยอมขายใช่ไหมฮะคือเขาไม่ยอมขายเขารู้ว่ามันต้องขึ้นมากกว่านี้เพราะคุณตั้งว่า
อืม
7% เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีทางหรอกใช่ไหมเขาก็ไม่ขายแต่รับรองพรุ่งนี้ก็ต้องมาถ้ามีคนไปบอกในเมืองไทยบอกว่าโอ้เนี่ยไอ้ DR ของไอ้ตัวเขาเรียกตัวนั้นตัวนี้ทำไมมันไม่ขึ้น มันขึ้นไปมากกว่าเวียดนามอะไรที่มันขึ้นมากกว่าเพราะเวียดนามมันถูกบล็อกใช่ไหม มันถูกบล็อกไงว่าให้ขึ้นได้ 7% ที่จริงมันควรจะขึ้นมากกว่านี้พอในเป็น DR ของเมืองไทยก็เลยคนก็ยอมซื้อแพงไงเพราะรู้อยู่ว่าถ้าซื้อวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ถูกแล้วล่ะเพราะว่า พรุ่งนี้มันต้องขึ้นอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจริงๆผมดูว่า คนเวียดนามเนี่ยอีกสักพักหนึ่งยิ่งถ้าบอกว่าหุ้นกลับมาดีๆนะ โอ้เดี๋ยวนี้ volume เขาจะแซงเมืองไทยคอยดูเพราะว่า ผมบอกว่าความสนใจหุ้นเนี่ยกำลังน่าจะต้องถามคุณธาราบดีนิดหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเวียดนาม รายย่อยเนี่ยจริงๆตอนนี้ยังคึกคักอยู่ป่ะหรือว่าแบบบ้านเราที่แบบว่าตอนนี้รายย่อยนี่หงอย
เหงา
บอกมันมีแต่เจ๊ง
<chuckles> หงอยไปแล้ว
เหงา เหงาเลยแบบไม่อะไรนะ
<chuckles>
เป็นยังไงฮะ
ไม่ผม
อา
ก็เชื่อว่าตอนนี้เขามีความมั่นใจกับรัฐบาลเขามากไงว่า
อืม
รัฐบาลเขาเนี่ยจะนำประเทศพาประเทศชาติเขาเนี่ยไปเป็น high income ได้ตามแผน
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นมันต้องเติบโตและต้องอย่า
อืม
ยอมรับว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาเป็น speculator ตัวยงไง
เออ
วันนี้ในประเทศเขาเนี่ยมีบัญชี individual ที่เปิดมาแล้วเนี่ยเกือบ10 ล้าน บัญชีแล้ว
อื้อฮือ
ผมว่าสัดส่วนเนี่
สิบล้านนะฮะ
10 ล้าน
ยมากกว่าเมืองไทยด้วยนะนี่มา 10%
โอ้โฮ
มากกว่าเยอะ
10 ล้านแล้ว
มากกว่าครับมากกว่า
มากกว่าเยอะ
99.5 ใช่เพราะนั้น
อืมอืม
อืม
แล้วคุณต้องอย่าลืมนะ ผมยังตกใจมากเลย เขาบอกว่าคนเวียดนามเนี่ยเป็นเจ้าของทรัพย์สินบิตคอยเนี่ยอันดับ2ของโลกนะ
โอ้อืม
อื้อฮือ
ลองดูใน AI ได้เลยเนี่ยหลายๆอันเพราะฉะนั้นคนเวียดนามเนี่ยเขา move เงินเพื่อไปหากำไรเยอะมาก เพราะฉะนั้น แต่แน่นอนในอนาคตเนี่ยนะครับ มันจะ มีพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ ตลาดเขาใหญ่ขึ้นแน่นอน แล้วก็มีนักลงทุนสถาบันมาเล่นมากขึ้น ครับ
อืมอืมครับมีท่านหนึ่งถาม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกผมเป็น long term investor ครับผมรออนาคต
อา อา ครับมีคนหนึ่งถามพอดีเขากังวลเรื่อง margin ของรายย่อยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณธนภูมิ
คือก็ต้องยอมรับว่าผมไม่มีตัวเลขเกี่ยวกับ margin ตัว detail นะผมไม่กล้าตอบเพียงแต่ผมก็รู้ว่าใน2-3วันที่ผ่านมาเนี่ย สาเหตุหลักหนึ่งที่มันลงกันฟลอฟลอฟลอเนี่ยก็มาจาก
อืม
margin นี่แหละ
Short sell
เพราะคน local เขาก็ speculate พอสมควรครับ
อา